เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแต่งรถคันนี้เพื่อไปดริฟต์นะครับ แล้วเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าผมจะแต่งออกมาเป็นเช่นไรนะจ๊ะ Let's go โอเคครับ ชุดแต่งในวันนี้ที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็น Rocket Bunny นะ แล้วก็เปลี่ยนล้อนิดหน่อย ใช้เป็นล้อนี้ แล้วก็เปลี่ยนยางเป็นยางสตรีท โหหน้ายางโคตรใหญ่ ผมจะใช้เป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรนะ ยางหน้า ยางหลังก็ สองร้อยแปดสิบห้า นะทุกคน ทั้งหมดที่ผมแต่งออกมาก็จะประมาณนี้นะทุกคน เฟี้ยวไหม ส่วนตัวผมคิดว่าเฟี้ยวอยู่นะ โคตรเฟี้ยวเลย โอ้ มาถึงไม่ทันไรดิฟละ บอกเลยคันนี้นี่ขับผ่านเด็กนี่เด็กเยี่ยวไหลเลยนะ เอานิ้วไปเขี่ยเจียวเด็ก เอ้ยไม่ต้องจูนมันก็ดิฟให้เลยนะนี่ มาลองดิฟกันเถอะทุกคน เชด ปรับมุมกล้องนิดหน่อย ผมว่าเราไปเจอกันที่ภูเขากันดีกว่าครับทุกคน ไปดิฟโหดๆเลย Let's go และตอนนี้เราก็มาถึงภูเขา ปราบเซียน มาดูกันนะครับว่าผมจะ แหกกี่โค้งนะ จะรออะไรโล Let's go มาครับจังหวะนี้เข้าเกียร์สาม ดิบ ดิบไปแล้ว มาครับมา เข้าซ้ายต่อ แล้วก็ออกมา ไม่ แป๊บนั้นทุกคนขออนุญาตจอดจูนรถแป๊บ มาครับทุกคน เอาว่ะเข้ามือจัดเลย ตอนนี้ เกียร์สามก็ไปได้โค้งแบบนี้มา เอาเกียร์สี่แล้ว เฮ้ยเกือบไม่สุด เอาโอ้โอ้โอ้ ต่อต่อต่อได้ครับทุกคนต่อได้ อืมต่อต่อต่ออ่านั่นนั่นนั่นเอาใส่ป้ายเป็นหนึ่งเสา แล้วก็โค้งแล้วล้อหน้าก็ กินดินไปครับ อ้าวหลุด หลุดแล้ว โอ้ดิฟไม่ไปเลยวะลงเกียร์ห้าดิทุกคน โอ้เกียร์ห้าไม่ไปเลย ต้องเกียร์สี่กับแค่เกียร์สามอ่ะ ผมไม่ค่อยถนัดทางขึ้นเขาเท่าไหร่แต่ถ้าทางลงเขานี่ผม ไหวชิว
Horizon Arcade will begin soon. Good luck.
อ่ะครับทุกคนแล้วเราก็ วนกลับลงไปใหม่อีกรอบนะครับทุกคน let's go ดิฟเข้าขวา ลงมา โอ้โหสวยๆนะครับอือหือ แหวน มาครับสวยๆเรื่อยๆครับเรื่อยๆมาเรียงๆหัวผ้าเตียงขาผ้าสาเอ้ย มาครับโค้งนี้ มาโค้งนี้ไหลมาไหลมาเกือบไม่ได้ มาครับมามาจังหวะนี้ว่ายังไง โอ้ยสวยงาม อ๋อโอ้โหอุตส่าห์มาสวยๆไอ้เหี้ยแหกเลย มาโค้งนี้ ไหลไปหลุยปุย ไหลปุยหลุยไป โค้งนี้ว่ายังไงโอ้ปรับเปลี่ยน กินหญ้าไปนิดนึงครับล้อหลังล้อหน้าก็เอาด้วยว่ะ ไม่ยอมครับไม่ยอมกันง่ายๆ โอ้ล้อหน้าก็กินไปอีกแล้วครับทุกคน ไอ้เหี้ยมันหมดว่ะ เกียร์สี่มันหมดแล้ว เกียร์สามแล้ว เกียร์สามไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ มาครับเกียร์สาม เออหมุน มาครับต่อครับ ต่อเรื่อยๆครับแต่วันนี้ เข้าขวาหักซ้าย หักอีกที แล้วก็เข้าโค้งไปที่ไปอย่าง smooth โอ้โหโค้งนี้ มา มาว่ายังไงว่ายังไงมาดิ มาแน่เออลงเขา โอ้ ทุกคนลองนับดูนะครับว่าผมแหกโค้งไปกี่รอบนะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ กดทีละครั้ง ไม่เอาสองครั้ง แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเฮ้ยแล้วไอ้ฟอร์ดฟอร์ดมีปัญหาวะฮะมาดิ โอ้ยรถดันไม่ไปหนักเกิน ขอดันหน่อยลูกพี่ เออช่างมันเถอะครับทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย See you again.